สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มาเป็น vlog แบบสั้นๆนะครับอัปเดตนิดนึงนะครับหลังจากที่อาทิตย์ก่อนไม่ได้มีวิดีโอขึ้นไปใน YouTube เลยไม่ว่าจะเป็นวันที่ Apple Update ตัวของ iOS สิบห้าจุดสี่ ก็ไม่ได้มีวิดีโอพูดถึงไม่ได้มีวิดีโอพูดถึงตัวของ Mac Studio เลยอันนี้อยากพูดถึงมากตัวของ Mac Studio อ่ะเดี๋ยวพูดในวิดีโอนี้เลยอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเรียงไปนะครับแล้วก็ช่วงศุกร์เสาร์อะไรพวกเนี้ย ไม่ได้มีวิดีโอขึ้นไปเลยคำถามคือหายไปไหนนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงจังหวะที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ผมเก็บของเอ่อเพื่อที่จะได้ย้ายที่อยู่นะครับตอนนี้เนี่ยคือย้ายมาที่ใหม่แล้วแต่ก็ยังตะกุกตะกักอยู่มากถ้าสังเกตดูเนี่ยผมแพนกล้องให้ดู เออจะเห็นว่ามีกล่องอันเนี้ยตั้งอยู่ครับซึ่งผมมีกล่องแบบเนี้ยตั้งอยู่เนี่ยประมาณร่วมๆเกือบยี่สิบกล่องที่ผมยังไม่ได้แกะออกมาแล้วก็ผมจะต้องทยอยแกะออกมาเรื่อยๆตรงนั้นแล้วก็สิ่งที่ผมรื้อออกมาเป็นลำดับแรกๆเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการทำงานนี่แหละก็คือ เอาก่อนก่อนที่จะให้บริษัทมาช่วยขนของผมเอากล้องเอาคอมพิวเตอร์เอาไฟเนี่ยมากองไว้ก่อนในห้องใหม่นะครับซึ่งคอมพิวเตอร์ปัจจุบันก็ ยังไม่มีที่อยู่แน่นอนว่าจะไปอยู่ตรงไหนอันนี้คือคอมพิวเตอร์ที่ใช้อยู่ก็คือตัว iMac เนี่ยก็อยู่ตรงนี้นี่แหละก็อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ทำทุกอย่างอยู่ตรงโต๊ะตรงนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ในห้องเดิมมานานมากนะครับแล้วก็ สลับมุมไปมาเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ สามมุมสี่มุมถ้ารวมห้องครัวด้วยประมาณ สามสี่ มุมตรงนั้นก็ มีคนถามถึงบ้างเหมือนกันว่าโหห้องที่ผมอยู่ก่อนหน้านี้โหมันห้องใหญ่เหรอทำไมมันได้มุมหลายมุมจังเอาจริงห้องมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่คือใช้วิธีว่าอ๋อจัดมุมอ่ะถ้าระยะหลังเนี่ยก่อนหน้านี้ผมจะนั่งตรงพนักโซฟาบ่อย ผมรู้สึกว่าเป็นมุมที่มันยิงเข้าไปแล้วมันได้แสงเข้ามารู้สึกว่าโอเคแต่คือตอนเนี้ยด้วยความที่พอย้ายมาที่ที่อยู่ใหม่เนี่ยตอนนี้อ๋อมีความงงมากว่าแบบจะต้องจัดแสงยังไงเพราะตอนนี้หน้าต่างก็อยู่ไกลจากเดิมแล้วก็แสงวันนี้เนี่ยมันเป็นแสงที่หลังจากที่เมื่อวานฝนตกวันนี้ก็เลยแบบแสงแดดแสงอาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีเลยยังไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะต้องแสงมันจะต้องประมาณไหนแล้วเราต้องปรับไฟยังไงตรงนี้ก็ลองปรับดูนะก็ ติชมกันได้ในเรื่องของการจัดไฟตอนนี้ว่าเป็นยังไงนะครับภาพออกมาถูกใจไหมนะครับตรงนั้นแล้วก็เรื่องที่ช่วงนี้ที่ทำอยู่เนี่ยก็คือ test ตัวหูฟัง Master and Dynamic เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์แปด Sport ตัวนี้ครับเอาผมให้ดูก่อน ก็เป็นอีกตัวที่ผมได้ test มาในช่วงนี้อันนี้เอามาอัปเดตในนี้เลยแล้วกันเพราะว่ามันเป็นตัวของหูฟังที่เป็นอัปเดตย่อยของทาง Master and Dynamic นะครับว่าเออมันออกมาที่หลังแล้วมันมีข้อแตกต่างอะไรกับตัวของ เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์แปด ธรรมดาบ้างตรงนี้ซึ่งตัวของ เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์แปด Sport เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือเรื่องของวัสดุ ที่ตัวกล่องเขาจะเป็น Kevlar ครับตรงนี้ถ้าเทียบกับตัวของ ศูนย์แปด ธรรมดาตัวกล่องเขาจะเป็นสแตนเลสตัวกล่องของตัว ศูนย์แปด ธรรมดาเนี่ย พอหยิบขึ้นมาเทียบกันมีน้ำหนักแตกต่างกันพอสมควรตรงนั้นตรงนี้ครับแล้วก็ตัววัสดุหูฟังมีบางส่วนที่แตกต่างกันถ้าเป็นตัวของ ศูนย์แปด ธรรมดาเนี่ย วัสดุของตัวหูฟังตรงนี้ครับ เขาจะเป็นตัวของเซรามิกก็จะมีความแบบพรีเมียมแบบที่ทาง Master and Dynamic ทำมาตลอด แต่พอเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ย ตรงนี้เขาเปลี่ยนวัสดุนิดหน่อยครับตัวกล่องเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเป็นตัวของ Kevlar ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวของวัสดุของหูฟังด้านนอกนะครับที่เป็นตัวสีขาวเนี่ยเขาใช้เป็นตัวของ Sapphire Glass นะครับ ตัวของน้ำหนัก เท่าที่ผมลองเนี่ย ผมไม่ได้แบบชั่งน้ำหนักแบบเป๊ะๆนะ แต่คือผมรู้สึกว่าตัวของ ศูนย์แปด Sport จะมีน้ำหนักเบากว่านิดนึงตรงนั้น เรื่องเสียงของตัว Master and Dynamic ตัว ศูนย์แปด กับตัว ศูนย์แปด Sport เนี่ย อันนี้สรุปรวมสั้นๆแล้วกันเพื่อไม่ให้วิดีโอมันยาวเกินไปนะครับ ตัวของ ศูนย์แปด ศูนย์แปด Sport เนี่ยเสียงไปในทางเดียวกันสำหรับผมผมไม่ได้รู้สึกว่ามีข้อแตกต่างอะไรแบบอย่างเห็นได้ชัด ไม่ได้มีแบบนัยยะความแตกต่างกันนะครับ สิ่งที่รู้สึกว่าแตกต่างกันเวลาที่ใช้งานตัวของ ศูนย์แปด Sport จะรู้สึกว่าพอใส่เข้าไปมันจะดูเบากว่า แล้วก็ดูโปร่งกว่า เวลาเรื่องพอเสียงมันออกมาเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบโหมันแบบหนักแน่นแบบโหอื้ออึงอะไรมาก มันด้วยความหูฟังมันจะเบาๆมันแล้วรู้สึกอ่ะมันโปร่งๆไปหมด น้ำหนักเสียงเบสเสียงต่ำเป็นแบบเดียวกันนะครับ เสียงเบสเสียงต่ำมาเป็นลูกใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างพุ่งไม่ได้แบบบานออกไปแบบลักษณะนี้นะครับ ใครสนใจลองไปดูกันได้นะครับตรงนี้ โอเคครับ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวของ Mac Studio กันดีกว่านะครับ ผมยังไม่คุ้นชื่อ Mac Studio เลยรู้สึกว่าพูดผิดพูดถูกไปหมดนะครับตรงนั้นอ่ะโอเค ตัวของ Mac Studio เนี่ยในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยถ้าใครที่ อยู่ใน YouTube เป็นหลักเนี่ยเราจะเริ่มได้เห็นรีวิวในต่างประเทศออกมาแล้ว ก็คือเป็นเครื่องที่ Apple ส่งไปให้ยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนรีวิวรวมถึงใน The Verge ด้วยในถ้าผมจำผิด Engadget ด้วยตรงนั้นก็เริ่มได้เครื่องกันไปนะครับ ซึ่งเครื่องที่ Apple ส่งไปให้หลาย ๆ คนรีวิวเนี่ยไปให้หลาย ๆ คนได้ใช้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ เอ็ม วัน Ultra ที่เป็นตัวท็อปเลยก็คือตัวที่เป็นตัวกราฟิกที่ หกสิบสี่ core นะครับ แล้วก็ตัว RAM เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยก็คือ ทุกช่องได้เหมือนกันหมดก็คือที่ RAM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ได้ตัวของ เอส เอส ดี ที่สอง เทราไบต์นะครับ เรียกว่าเป็นสเปคที่จัดเต็มมาก ถ้าไม่นับในเรื่องของตัว เอส เอส ดี ที่ Apple ใส่มาให้แค่ สอง เนี่ย ส่วนที่เหลือนี่คือ Max สุดแล้วก็คือ RAM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวของ Option ตัวของ Ultra ขึ้นไปเป็นตัวท็อปตรงนั้น ผลออกมาเนี่ยมันทำให้พอผมดูไปหลาย ๆ ช่องเนี่ยก็ค่อนข้างคล้อยตามนะครับว่าแบบโอ้มันแรงแล้วมันน่าใช้มากตรงนั้น แล้วก็ประกอบกับวันนี้ครับคือเป็นวันแรกที่เมื่อเช้าเป็นวันที่ Apple ให้ในไทยกดสั่งซื้อตัวของ Mac Studio ก็เข้าไปดูครับผมเข้าไปผมน่าจะเข้าไป late นิดนึงอ่ะประมาณเก้าโมงนิดๆก็เออเป็นเป็นสิ่งที่ผมช็อกเอออย่างนี้ดีกว่าว่าแบบโอ้กดซื้อเครื่อง Mac ตอนเนี้ย รอกันนานแบบสองเดือนสามเดือนเลยเหรอเออตรงนั้น ซึ่งตัวที่ผมกดดูเนี่ยก็คือตัวของ เอ็ม วัน Ultra เนี่ยแหละ คือคือถ้าสมมุติว่าจะต้องเอามา test อะไรเนี่ย เราก็เล็งไปที่ตัวของ Ultra อยู่แล้ว เราคงไม่ได้เอาตัวของ เอ็ม วัน Max เพราะว่า เอ็ม วัน Max เนี่ยเราเห็นประสิทธิภาพจากในตัวของ MacBook Pro สิบหก นิ้วที่เคยทำรีวิวไปแล้วตรงนั้น ทีเนี้ยพอมาเป็นตัวของ Mac Studio เนี่ยก็แบบโอ้ พอกดไปอ่ะลองกดดูซิอ่ะกด option ไปเป็นตัวท็อปสุด ปรากฏว่าถ้าเป็นตัวท็อปสุดตอนนี้ในไทยเมื่อเช้าเนี่ยก็คือรอของถึงเดือนมิถุนาครับคือเดือนหกผม ผมเห็นตัวเลขว่าแบบอ๋อรอของโหผมช็อกไปเลยแบบโหทำไมรอของนานขนาดนั้น ก็เลยลองถอยไปดูว่าอ่ะถ้าไม่ option ล่ะรอของถึงเมื่อไหร่ ก็นึกว่าแบบสักกลางเดือนหน้าก็น่าจะได้ปรากฏว่าไม่ครับ ก็คือได้ไปอยู่ที่เดือนพฤษภา ก็แบบโอ้รอของไปสองเดือนอ่ะเออตรงนั้นปรากฏการณ์นี้ผมผมช็อกมากนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะรู้สึกว่าต่อให้ตัวของ MacBook Pro เอ็ม วัน Max เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ารอของนานขนาดนี้ตอนนั้นประมาณสัก แป๊บเดียวครับไม่ไม่ได้นานมากประมาณเดือนนิดๆอ่ะคนที่กดหลังเนี่ยก็ประมาณเดือนครึ่งอะไรแบบนี้ก็อยู่ที่ว่ารอไหมแต่คือปรากฏการณ์ตัวของ Mac Studio เนี่ย โอ้มันมันแบบมันทำให้ความรู้สึกว่าแบบโหการกดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้รอของเดือนหนึ่งมันมันกลายเป็นว่ามันไม่นานไปเลย ตอนเนี้ยมันสองเดือนสามเดือนเนี่ยเออคุณผู้ดูผมก็ช็อกไปเลย สิ่งที่มันทำให้นานเนี่ยก็คือมันลากยาวมาตั้งแต่โควิดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เลยครับก็คือพอโควิดโรงงานในจีนหยุดผลิตเพราะต้องล็อกดาวน์พอล็อกดาวน์เสร็จมีช่วงหนึ่งกลับมาเปิดก็ได้ไม่เต็มกำลังเรื่องชิปต่างๆเนี่ยโอเคว่า Apple ผลิตชิปเองใช่ไหมครับคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องมันไม่น่าจะของขาดสิเพราะ Apple ผลิตเองแล้วใช่ว่า Apple ผลิตไอตัวชิป M ชิป A ต่างๆเนี่ยเองแต่คือส่วนประกอบอื่นๆในเครื่องเนี่ยแผงวงจรต่างๆตัว RAM ในเครื่องเนี่ย Apple ก็ยังต้องสั่งมาจากแบรนด์อื่นๆเอามาประกอบที่ Foxconn ซึ่งตรงนั้นน่ะมันก็เกิดภาวะไอ้เรื่อง chip shortage นี่แหละเออพอมันเกิดภาวะ chip shortage เสร็จปุ๊บอ่ะของก็อ่ะค่อยๆทยอยกันมาเสร็จปุ๊บล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วก็เห็นข่าวอยู่เหมือนกันแต่คือผมไม่ได้ติดตามแบบหนักหน่วงมากก็คือ เห็นข่าวได้อ่านข่าวแล้วแหละว่าทางการจีนจะล็อกดาวน์เซินเจิ้นซึ่งเซินเจิ้นก็เป็นเมืองที่ เมืองอุตสาหกรรมในการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่ง Foxconn ก็อยู่ที่เมืองนี้ด้วยเออพอเห็นข่าวก็รู้แล้วว่าโอ้โหถ้าถ้าสมมติว่าทางการจีนล็อกแบบยาวๆเนี่ยโอ้โหโกลาหลทั้งโลกอีกแน่นอนถ้าเซินเจิ้นล็อกดาวน์หนักๆตรงนั้นซึ่งการล็อกดาวน์ของเซินเจิ้นก็ไม่ได้กระทบแค่ Foxconn กับ Apple เท่านั้นเพราะว่า Foxconn เนี่ยครับเราจะรู้สึกว่ามันคือ Foxconn ผลิตให้ Apple แต่จริงๆแล้วเนี่ย Foxconn ผลิต อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้กับอีกหลายแบรนด์มากเอาแค่ว่าถ้า Foxconn ต้องล็อกดาวน์แล้วหยุดผลิตหรือผลิตได้น้อยลงเนี่ยมันกระทบทั่วถึงกันไปหมดตรงนั้นนะครับอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผมก็ช็อกมากตรงนั้นว่าอ๋อตัวของ Mac Studio มันแบบโหรอของกันสามเดือนเอออันนี้ช็อกมากจริงๆนะครับซึ่งตัว Mac Studio เนี่ยก็เดี๋ยวคงได้เห็นรีวิวกันแต่คือก็คงรอของนานหน่อยเพราะว่าที่ผมดูเนี่ยแล้วก็กดไปแล้วเนี่ยก็เป็นตัวของ ยี่สิบ core นะครับตัวของ Ultra ยี่สิบ core เป็นตัว base เลยแล้วก็ตัวของกราฟิกเนี่ยเป็นตัว สี่สิบแปด core ตรงนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันของมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันก็คือมันขึ้นว่าเดือนห้ากว่าผมจะได้ของแล้วก็ส่วนของตัว Studio Display อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าถ้าปรับขาตั้งเออเป็นตัวแพง รอของไปถึงเดือนห้าเหมือนกันเออก็ช็อกเฮ้ย Studio Display มันมันแค่สลับขานิดเดียวเองนะ มันไม่น่าจะรอของนานสิเอออันนั้นก็รอดูกันนะเออตอนนี้ที่เห็นในต่างประเทศที่รีวิวกันไปเนี่ยก็ถือว่าตัวของ performance ของตัว เอ็ม วัน Ultra เนี่ยออกมาแบบทุกคนแบบโอ้โหชมหมดไปในทางที่ดีกันหมดนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ช่องที่ยังไม่ได้ของเนี่ยก็ออกมาพูดถึงว่าเฮ้ยเขาสั่งตัวของ เอ็ม วัน Max ไปนะ ตัวของ Mac Studio เนี่ยไม่ได้สั่งตัวของ Ultra เขารู้สึกว่าตัวของ เอ็ม วัน Max เนี่ยก็เพียงพอแล้วตรงนั้นไม่ต้องจำเป็นของตัวของ เอ็ม วัน Ultra ก็ก็ได้ตรงนั้นส่วนตัวผมผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยว่าแบบอันเนี้ยต้องดูเป็น รายคนไปแต่คือถ้าเอาความรู้สึกอะพอเราพูดถึงตัวของ Mac Studio อะใจเราอะจะไปที่ตัวของ Ultra แล้วว่าโหมันแรงมันเป็น double ของตัว เอ็ม วัน Max อะไรตรงนั้น อันนี้ก็เดี๋ยวคงได้ดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยพอได้มารีวิวเนี่ย บทสรุปสำหรับตัวผมเองเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้ก็รอติดตามกันนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่อยากพูดถึงเกี่ยวกับตัวของ Mac Studio เนี่ยก็คือเรื่องความแรงนี่แหละที่แบบมัน benchmark ออกมาเป็น real world test ออกมาเนี่ยภาพรวมเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดถึงไปในวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยว่าเวลาที่ Apple ทำให้ตัวเครื่อง Mac ในยุคปัจจุบันที่เป็นตัวชิป M เนี่ยพอเวลามันแรงอ่ะมันแรงขึ้นเป็นภาพรวมทั้งหมด มันไม่ได้แรงเฉพาะส่วนที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราพูดถึงตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เวลาแรงเนี่ยก็จะแรงเป็นส่วน เช่น ถ้าเราซื้อตัวของ ซี พี ยู แรงก็จะเป็นแรงของ ซี พี ยู ถ้าเราซื้อตัวของกราฟิกตัวของ จี พี ยู ที่มันรุ่นล้ำๆเนี่ยตัวของ จี พี ยู ก็จะแรงใช่ไหมครับ แล้วก็ในอนาคตสมมติสมมติผมประกอบเครื่องตัวของสมมติปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวของ Intel Gen สิบสอง ไอ เก้า ตรงนั้น แล้วก็ตัวของกราฟิกผมใช้เป็นตัวของ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ สมมติทีเนี้ยอนาคตถ้าอยากได้กราฟิกแรงก็คือผมเปลี่ยนเฉพาะตัวของที่เป็นตัวกราฟิกใช่ไหมครับสมมติว่าอนาคตอาจจะเป็นชื่อรุ่นว่า สี่พัน อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยก็เอามาใส่ แต่คือส่วนที่แรงขึ้นเนี่ยก็คือหน่วยประมวลผลที่เป็นตัวกราฟิก แต่คือตัว ซี พี ยู ตัวเดิม ทีเนี้ยสิ่งที่ Apple ทำอ่ะถ้าทุกคนเห็นกันเนี่ยก็คือที่ Apple มันเอามาปลักกัน เอาสองตัว เอ็ม วัน Max เอามาชนกันปุ๊บ แล้วก็ออกมาเป็น หนึ่ง เอ็ม วัน Ultra เนี่ยภาพรวมมันแรงขึ้นทั้งหมดทั้งในส่วนของ ซี พี ยู แล้วก็ในส่วนของ จี พี ยู ด้วย ทีนี้ลองคิดครับว่าถ้าอนาคตเนี่ยตัวที่จะมาแทน Mac Pro เนี่ยสมมุติว่ามันเป็น สอง เอ็ม วัน Ultra คือภาพรวมอ่ะมันก็จะแรง double เราจะพอมองเห็นภาพออกครับว่าถ้าตัวของ เอ็ม วัน Ultra ที่มันแรงขึ้น double เนี่ยเราเห็นจากตัวแบบ benchmark อะไรต่างๆของตัว เอ็ม วัน Ultra ตัวเดียวตอนนี้เออมันเป็นยังไง พอสมมุติว่าคูณ สอง เข้าไปเนี่ยเราพอเห็นภาพแล้วเออมันไปยังไงได้ ภาพรวมอ่ะมันแรงขึ้นเป็นแบบทวีคูณไปทั้งหมดเลย ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบนะ ไม่ได้แรงว่า ซื้อเฉพาะ ซี พี ยู และแรงเฉพาะส่วน ซี พี ยู ซื้อเฉพาะในส่วนของตัวกราฟิกและแรงเฉพาะกราฟิกตรงนั้น อันเนี้ยเวลาสมมติเรา option ขึ้นไปเนี่ยแล้วมันแรงขึ้นไปเป็น double ไปด้วยในทุกๆส่วนพร้อมๆกันตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับ ใครที่กำลังสนใจตัวของ Mac Studio เนี่ยแล้วแบบสนใจสเปคไหนกันบ้าง หรือมีวิธีการเลือกซื้ออะไรยังไงกันบ้างเนี่ยสำหรับตัวของ Mac Studio เนี่ยมาบอกเล่า เก้าสิบ กันได้นะครับว่าถ้าเป็นตัวเองจะซื้อเนี่ยอาจจะซื้อตัวสเปคไหน หรือแบบคิดว่าตัวสเปคนี้ก็เพียงพอ หรือแบบตัวของ เอ็ม วัน Ultra ก็ยังไม่ถูกใจก็ยังไม่แรงพอเนี่ยอันเนี้ยมาคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับสำหรับผมตอนนี้เนี่ยก็มาอัปเดตในช่วงนี้ให้ได้ทราบกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ